วันนี้ลุงจะมาบั๊กด่าน Pit Stop กันครับผมทุกๆคนนะฮะก็บอกได้เลยนะครับว่าเราไม่ต้องไปเตรียมอุปกรณ์อะไรใดๆทั้งสิ้นไอ้ปืนสลิงอะไรก็ไม่ได้ใช้ teleport อะไรก็เราก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ รอบนี้เราน่าจะได้แล้วนะทุกคน มับ เฮ้ยนี่ไงได้แล้วนี่เลยนะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยบั๊กถึงจะติดแล้วนะทุกคน แบบนี้คือบั๊กติดแล้วนะ เราก็จะอยู่ใต้ดินแบบนี้ครับ
ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะฟังเอาไว้ซะอ๋อลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะรีบไปซื้อกันด้วยราคาย่อมเยาด้วยรีบไปซื้อกันซะลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยเลยนะครับอยู่กับลุงปอยเช่นเคยและก็อยู่กับ Evade นั่นเองว้าว เป็นอะไรเนี่ย วันนี้ลุงจะมาบั๊กด่าน Pit Stop กันครับผมทุกๆคนนะฮะก็บอกได้เลยนะครับว่าเราไม่ต้องไปเตรียมอุปกรณ์อะไรใดๆทั้งสิ้นไอ้ปืนสลิงอะไรก็ไม่ได้ใช้ teleport อะไรก็เราก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ หรือนอกเสียจากนะครับผมเรามีเพื่อนอะไรนี้นะฮะแล้วก็สามารถใช้ teleport นี้ได้เหมือนกันนะครับผมในการพาเพื่อนเข้า bug นะฮะอันนี้ก็ได้เหมือนกันโอเคถ้าอยากรู้วิธีการ bug แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงด้วยละกันนะครับถ้างั้นเราไปกันเลยดีกว่าครับผมนะว่ามันจะเป็นยังไงครับผมโอเคนะครับผมเข้าเกมกันมาแล้วนะครับสิ่งแรกที่เราต้องไปนะครับคือไปเอารถนะครับซึ่งเราเกิดมาตรงนี้นะครับผมเราจะไปหารถกันนะครับรถก็จะเกิดอยู่ตรงนู้นนะครับผมนี่เลยมันจะเป็นที่ซ่อมรถนะครับข้างในก็จะมีรถให้ขับนะฮะเปิ๊บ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 เราเดินมานี่เลยนะครับผมเราก็จะเจอรถ1คันนะครับจอดข้างในนะครับเข้าไปแล้วเราก็สามารถกดขึ้นไปขับได้เลย ขึ้นมาแบบนี้แล้วขับไปไหนต่อครับ โอเคน้องสังเกตที่โมเทลข้างหน้าลุงนี้นะฮะทุกคนนะครับเราจะไปข้างหลัง โมเทลตรงนั้นนะครับ แล้วมันจะมีจุดเหินอยู่ตรงนี้ฮะทุกคน นะครับแต่เราจะไม่ได้เหินนะแต่เราจะแค่ ไปข้างๆนี้นะครับผมเพื่อที่จะให้รถมันคว่ำตะแคงซ้ายนะฮะ แต่ว่ามันยากหน่อยทุกคนนะครับ อ้าวติดชิบหายละ นี่แหละคือจุดยากของมันนะครับผมเราทำยังไงก็ได้เพื่อให้มัน รถคว่ำตะแคงซ้ายนะฮะ อย่างนี้อย่างนี้ นะครับ อ๋อแต่มันเอาอยู่ๆมันออกเองเฉยเลยอะ แต่ไม่เป็นไรนะอยู่ๆถ้าเราเด้งออกมาแบบนี้เองนะครับแล้วก็กดเข้าไปใหม่ โอ้ยแอบค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเราต้องเข้าไปฝั่งคนขับนะฮะ แต่เราต้องพยายามให้มันรถมันคว่ำนะครับ เอาอย่างนี้รถติดอ่ะเอ้าแบบนี้คือมัน fail นะครับแบบนี้คือ fail นะ ต้องไปเริ่มใหม่อ่ะทุกคนโอ้มันยากมากจริงๆอันนี้เราต้องทำให้คว่ำแบบเมื่อกี้นี้นะครับ ครับเอาใหม่ รอบสองปึ๊บ ไม่ได้อ่ะ วิยากจัดเลยทุกคน นี่แหละครับผมจุดยากของการบั๊กนี้คือกว่าเราจะ set up อะไรให้มันเรียบร้อยนะครับผีมาชนก่อนตุยก่อนนะฮะ <laughs> มันก็เลยยากที่สุดเลยนะครับถ้าที่แบบว่าลุงทำบั๊กมาเลยทุกคน อันนี้คือค้างโดยสมบูรณ์แบบ โอ้โหค้างอีกรอบสงสัยต้องเริ่มอีกรอบเลยหรือเปล่าเนี่ย โอ้ค้างเลยทีเนี้ย ไม่ได้แล้วไง เราต้องไปเอารถมาอีกโอ้โหเสียเวลาไหมเนี่ย โอเคทุกคน ไปเอารถใหม่ไปเอารถใหม่ มันก็ต้องมีสักรอบแหละที่เราทำได้นะครับวิธีบั๊กนี้นะครับผมลุงได้มาจากไหน เหมือนเดิมครับไลฟ์สดแล้วก็ลองงมๆเล่นแล้วปรากฏว่าไปเผลอไปทำรถคว่ำครับแล้วรอกดออกรถแล้วคือมันไปจมดินเลยฮะ แล้วทีนี้ก็รอไปสักพักหนึ่งผีก็วาร์ปมาไม่ได้ด้วย ก็กลายเป็นว่าได้บั๊กโดยปริยายเลยฮะอันนี้แต่ถ้าหากใครอยากได้บั๊กอะไรเจ๋งๆนะครับผมก็ลองงมๆเหมือนลุงอ่ะอยากรู้อยากลองอะไรก็เราก็ทำอ่ะนะครับ เดี๋ยวเราก็เจอบั๊ก นี่ไง เฮ้ยนี่ไงพอพูดนะก็ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะแต่พอเราเป็นแบบนี้แล้วนะครับผมทุกๆคนเรากดตัว E ออกจากรถนะครับ อันนี้คือยังไม่ติดนะครับต้องกลับเข้ารถใหม่ ปั๊บ รอให้มันรถนิ่งก่อนอันนี้คือโอ้โหรถสั่นอ่ะรถสั่นตอนนี้ พอรถนิ่งแล้วนะ โอเคแล้วเราก็กดออกจากรถครับ มับ ไม่ได้ว่ะ บางทีมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างทุกคนนะครับก็ลองแบบหมั่นเข้าออกเข้าออกดูนะครับจากรถหรือไม่ก็เขาอาจจะปรับแล้วก็ได้นะเขาอาจจะแก้บั๊กแล้วนี้อันนี้แล้วก็ได้ทุกคน มับ เฮ้ยแบบนี้ได้หรือเปล่าวะ มับ ยังไม่ได้นะทุกคน โอ้ยค่อนข้างยากเลยนะ เอาเด้งออกเอง โอเคเอาใหม่นะเอาใหม่นะรอบนี้เราน่าจะได้แล้วนะทุกคน มับ เอ้ยนี่ไงได้แล้วนี่เลยนะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยบั๊กถึงจะติดแล้วนะทุกคน แบบนี้คือบั๊กติดแล้วนะ เราก็จะอยู่ใต้ดินแบบนี้ครับเราสามารถยืน AFK ได้ แล้วก็สามารถวาง teleport ได้ด้วยนะครับผมทุกคนยังไง เห็นปะนี่สามารถวางได้นะ ถ้าเกิดว่าเราบั๊กติดอะไรแบบนี้นะครับผมเราสามารถวาง teleport ให้เพื่อน warp มาหาที่ warp ของเราปัก ที่เราวางไว้เนี่ยได้เลยนะครับผมแล้วเราก็อยู่แบบนี้ยาวๆจนจบเกมได้เลยนะโคตรเจ๋งแต่แอบทำยากนิดนึง นะครับก็คงไม่นิดอ่ะยากเลยอ่ะ กว่าจะทำได้ จะบ้าโอเคนะครับผมเราจะทดสอบโดยการที่เราจะปล่อยบอทนะครับจะมาดูกันว่าบอทมันจะ warp เข้ามาที่นี่ได้หรือเปล่านะทุกคน ประมาณอีก40วินาทีนะครับผมบอทก็จะเกิดแล้วแล้วเราก็มาดูกันว่าบอทมันจะ warp เข้ามาในนี้ได้หรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าบอทมันเข้ามาได้แสดงว่าบั๊กนี้ fail นะแต่ถ้าบอทมันไม่ warp มานะครับผมแสดงว่าบั๊กนี้คือประสบความสำเร็จฮะสามารถเอาไปทำตามกันได้โอเคนะครับผมอีก5วินะครับผมบอทก็จะเกิดแล้วมาเรารอมาดูกัน ปั๊บอันนี้คือลุงอยู่เฉยๆนะอันนี้ อยู่เฉยๆเลยอันนี้คืออยู่ในเขตบั๊กของเรา นะครับก็มาดูนะครับว่าบอทมันจะมาไหม เอ้ยนี่ไงมาแล้ว อันนี้คือแบบไม่ได้ตั้งค่าบอทอะไรเพิ่มเติมด้วยนะอันนี้คือปล่อยแบบให้มันเดินปกติเลยแต่ดูเหมือนว่ามันไม่วาร์ปมาเลยไง ดูทุกคนแสดงว่าบั๊กนี้ประสบความสำเร็จแล้วเราก็ยืนแบบนี้ยาวๆยันจบเกมได้เลยครับทุกคนบอกเลยว่าเจ๋งนะครับพอลุงได้บั๊กอะไรเจ๋งๆนะครับผมจะทำคลิปมาบอกกับทุกคนแน่นอนเลยโอเคครับผมทุกๆคนฮะเป็นยังไงกันบ้างกับบั๊กด่าน Pit Stop นะฮะก็ถ้าหากใครชื่นชอบอะไรยังไงนะครับผมก็ลองมาเม้นบอกกันได้นะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงด้วยแล้วก็อย่าลืมกดสั่งซื้อเสื้อลุงด้วยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเช่นกันนะจ๊ะ ถ้าหากน้องๆคนไหนนะครับมีบั๊กอะไรเจ๋งๆนะครับอยากมาบอกลุงนะฮะก็สามารถมาเม้นบอกกันได้เช่นกันนะครับผมนะลุงจะได้ไปทำตามนะครับแล้วก็จะมาทำคลิปบอกกับน้องๆนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเดี๋ยวลุงขอตัวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ